คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพ
สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนาเมษประจำไตรมาสแรกของปี 2567 ซึ่งประกอบด้วย 3 เดือนคือเดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม จะมีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญและเกี่ยวข้องกับคนเกิดลัคนาเมษ ในเรื่องใดนั้นมาเริ่มกันที่เดือนแรกเลยนะครับ คือเดือนมกราคม
คนเกิดลัคนาเมษหลังจากที่ดาวอาทิตย์ซึ่งย้ายเข้ามาสู่ภพกัมมะของคนเกิดลัคนาเมษ ตั้งแต่วันที่ 15 เดือนมกราคมจนถึงวันที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 ช่วงนี้เองคนลัคนาเมษเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของการงานที่จะหยุดชะงักหรือติดขัดเป็นอย่างมาก รวมถึงการถูกเพ่งเล็งจากหัวหน้างาน รวมถึงในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของคนในครอบครัวเนี่ยจะเจ็บจะป่วย รวมถึงในเรื่องของความรักเนี่ยให้ระมัดระวังจะมีปัญหาปากเสียงในเรื่องของความรัก หรือคนรักอาจจะเจ็บจะป่วยนั่นเอง โดยคนเกิดลัคนาเมษเนี่ยให้ระวังตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 13 เดือน กุมภาพันธ์ปี 2567 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนาเมษ หลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น ย้ายจากภพมรณะไปสู่ภพสุภะ และจะอยู่ในภพสุภะตั้งแต่วันที่ 18 เดือนมกราคมไปจนถึงวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 ดาวศุกร์ที่อยู่ในภพสุภะนั้นร่วมกับดาวพฤหัสที่อยู่ในภพตนุ ส่งผลดีไปสู่ภพราภะของคนเกิดลัคนาเมษซึ่งในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาเมษนั้นเนี่ยย่อมส่งผลดีในเรื่องของ การเงินและในเรื่องของรายรับนั่นเอง ช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาเมษเนี่ยจะมีเรื่องของการเงินเข้ามา รวมถึงในช่วงนี้เองการเงินของคนเกิดลัคนาเมษค่อนข้างที่จะดีกว่าปกติ รวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาเมษเนี่ยยังส่งผลดีต่อบุตรหลานของท่าน ซึ่งอาจจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของบุตรหลานสัตว์เลี้ยงหรือคนอายุน้อยนั่นเองนะครับ และในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาเมษเนี่ยบุตรหลานของท่านมีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามาด้วยนะครับผมหรือในช่วงนี้เองเนี่ยคนเกิดลัคนาเมษที่เป็นพ่อหรือเป็นแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยอาจจะได้รับการ์ดงานแต่งจากบุตรหลานของท่านก็ได้เช่นกันนะครับผมและในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาเมษเนี่ยเรื่องอาหารการกินเนี่ยค่อนข้างที่จะพรั่งพร้อมอาจจะมีน้ำหนักตัวขึ้นในช่วงนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ โดยเรื่องราวของดาวศุกร์ที่ย้ายอยู่ในภพสุภะเนี่ย จะส่งผลตั้งแต่วันที่ 18 เดือนมกราคมจนถึงวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนาเมษ หลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลข 3 ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น ย้ายเข้าไปสู่ภพกัมมะของคนลัคนาเมษ ในช่วงนี้เองคนลัคนาเมษเนี่ยเรื่องการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ หรือ เปลี่ยนแปลงตำแหน่งโยกย้ายการงานไปในทางที่ดี รวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาเมษมักจะมีเรื่องของความรักเข้ามา รวมถึงสุขภาพในช่วงนี้ของคนลัคนาเมษค่อนข้างที่จะแข็งแรง แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของ รายรับที่อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ รวมถึงจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของ เด็กหรือว่าบุตรบริวารเนี่ยอาจจะนำปัญหามาให้ท่านได้ด้วย โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนเนี่ยต้องระมัดระวังอย่าลงทุนจนเกินตัว อาจจะทำให้ท่านเสียเงินได้ในช่วงนี้ รวมถึงในช่วงนี้เองเนี่ย ให้ระมัดระวังบุตรหลานของท่านเนี่ยจะเจ็บจะป่วยหรือนำความเดือดร้อนสร้างปัญหาให้ท่านได้ในช่วงนี้ โดย เรื่องราวดังกล่าวเนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณวันที่ 5 เดือนกุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 เดือนมีนาคมปี 2567 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนาเมษหลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น ย้ายจากภพสุภะไปสู่ภพกัมมะ แน่นอนว่าคนลัคนาเมษเนี่ยช่วงนี้เนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่น แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีปัญหาในเรื่องของการงานอยู่ก็ตาม แต่หลังจากนี้ไปการงานของท่านค่อนข้างที่จะราบรื่นและส่งผลดีอย่างแน่นอนในเรื่องของการงานและการงานของท่านในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตำแหน่งโยกย้ายตำแหน่งไปในทางที่ดี และอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของความรัก คนที่เกิด ลัคนาเมษเนี่ยมีโอกาสที่ความรักจะเข้ามาช่วงนี้อย่างแน่นอน โดยที่ความรักที่เข้ามาของคนลัคนาเมษเนี่ยเป็นความรักที่ดี แต่อาจจะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันบ้างอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนหรือปรับเปลี่ยนไปได้อย่างแน่นอน แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของ คนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยจะสร้างความเดือดร้อนให้ท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุตรหลานบริวารหรือว่าสัตว์เลี้ยง รวมถึงช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของรายรับที่มันลดน้อยถอยลงไปอยู่บ้าง แต่ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนาเมษ หลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น ยกเข้ามาสู่ภพราภะของคนเกิดลัคนาเมษในช่วงนี้เองคนลัคนาเมษเนี่ยการเงินเนี่ย จะผ่อนคลายหรือคลี่คลายขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้การเงินของคนลัคนาเมษเนี่ยค่อนข้างที่จะติดขัดหมุนอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่ แต่หลังจากนี้ไปคนเกิดลัคนาเมษเนี่ย จะโชคดีในเรื่องของการเงินอยู่ประมาณ 3 สัปดาห์ และจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของการต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล หรือมีโชคลาภมาจากศาสตร์ลึกลับ หรือสิ่งลี้ลับ หรือมีโชคลาภมาจากสิ่งที่ไม่เปิดเผย คนเกิดลัคนาเมษในช่วงนี้เนี่ย นอกจากดีในเรื่องของโชคลาภแล้วเนี่ยยังดีในเรื่องของการงานได้ด้วยนะครับ การงานที่เคยติดขัดหรือมีปัญหาอยู่เนี่ยจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือ รวมถึงเรื่องของสังคม คนรอบข้างเพื่อนฝูงเนี่ยจะคอยช่วยเหลือ support คน ลัคนาเมษเนี่ยให้ผ่าน พ้นเรื่องการเงินไปได้ โดยเรื่องราวดีๆเหล่านี้ของคนลัคนาเมษเนี่ยจะเกิดประมาณ 3 สัปดาห์ คือตั้งแต่วันที่ 7 เดือนมีนาคมปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 31 เดือนมีนาคมปี 2567 เป็นเวลาประมาณ 3 อาทิตย์นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนาเมษหลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลข3ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าไปสู่ภพราภะของคนเกิดลัคนาเมษในช่วงนี้เองคนลัคนาเมษเนี่ยมักจะมีปัญหาในเรื่องของรายรับที่เข้ามาต่ำกว่าปกติ และในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาเมษนั้นเนี่ยระวังจะเจ็บจะป่วยซึ่งการเจ็บป่วยของคนเกิดลัคนาเมษนั้นเนี่ยจะเกิดบริเวณที่ช่องท้องหรือบริเวณที่หัวเข่ามักจะมีปัญหารวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาเมษเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของ บุตรหลานของท่านจะเจ็บจะป่วยรวมถึงในเรื่องของ การเจ็บป่วยมาจากบริเวณช่วงหัวใจหรือว่าหลอดเลือดเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้เช่นช่วงนี้อาจจะมีความดันสูงไขมันเบาหวานอะไรประมาณนี้ที่ทำให้ท่านเนี่ยต้องกังวลใจหรือ วิตกกังวลรวมถึงในช่วงนี้เองคนเกิดลัคนาเมษเนี่ย ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่ามีโอกาสที่จะขาดทุนก็เป็นไปได้โดยคนเกิดลัคนาเมษเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยให้ระมัดระวังตั้งแต่วันที่ 15 เดือนมีนาคม 2567 จนถึง วันที่ 24 เดือนเมษายน ปี 2567
ก็ขอจบคลิป คนเกิดลัคนาเมษ ประจำไตรมาสแรกของปี 2567 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ